คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการออกกำลังกายในส่วนของท่า Burpee นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายที่เน้นในส่วนของกล้ามเนื้อ gluteus นะคะ กล้ามเนื้อก้นนะคะ กล้ามเนื้อ hip flexor นะคะ กล้ามเนื้อสะโพก แล้วก็ มัดใหญ่ๆของเราจะเป็นกล้ามเนื้อ abdominal นะคะ แล้วก็ในส่วนของมัดรองจะเป็น shoulder กับ chest นะคะ กล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ แล้วก็หัวไหล่นะคะ แล้วก็ถ้าเราเล่น ท่านี้ก็จะเป็นในส่วนของ cardio ด้วยนะคะ ในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ได้ทำงานนะคะมากขึ้น โอเค set up ท่าของเรานะคะ ก็จะยืนกางขาระหว่างหัวไหล่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือแตะ วางลงไป กระโดดออกในลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือน full plank นะคะ ดึงตัวกลับเข้ามา แล้ว take ตัวโดดขึ้นนะคะ ลักษณะแบบนี้ โดดออกขาคู่นะคะ โดดเข้าขาคู่เหมือนกัน แล้วก็ take ตัวโดดขึ้นไปด้านบนนะคะ ลองท่าแบบนี้ก่อน อันดับแรก ลองโดดเข้า โดดออก เข้าแล้วออกนะคะ ท่านี้ ให้หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ ไม่กั้นหายใจนะคะ พอเราได้ท่านี้เสร็จปุ๊บ โดดขึ้นด้านบนนะคะ ในส่วนของท่าเต็มๆของมันนะคะ เรามาดูท่าเต็มนะคะ ปึ๊บ เทคตัว เร็วขึ้นได้กล้ามเนื้อหัวใจเรานะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าออก